NANA CHANNEL สวัสดีค่ะ วันนี้เราพบกันแต่เช้าค่ะ ตามสัญญานะคะ คือเราจะซ้อมท่าเต้นเพลงรักริงโงท่าที่2ค่ะ เมื่อวานเป็นแค่เพียงอุ่นเครื่องเท่านั้น เพราะฉะนั้นแน่นอนค่ะ ท่าที่1ก็ไม่ยากเลยค่ะ เป็นธรรมดานะคะ ท่าที่2ก็ยากขึ้นมานิดนึงค่ะ นิดเดียวเท่านั้นนะคะ ท่าที่2นั้นนะคะ น้องๆนางฟ้าสายบุญของพี่กดทุกท่านก็ จบลงด้วย เดี๋ยวเอาหมวกก่อนนะคะ หมวกก่อนค่ะ เมื่อวานนี้น้องๆนางฟ้าส่งคลิปวิดีโอที่ซ้อมมาให้ดูเนี่ย โอ้ต้นแบบอายเลยค่ะ เพราะทุกท่านเนี่ยยกย้ายส่ายสะโพกแล้วก็เต้นได้สวยงามมาก เราจะต้องมีหมวกด้วย เมื่อวานท่าที่1เนี่ย เราจบลงตรงที่มือซ้ายจับหมวกนะคะ แล้วก็มือขวาแตะตรงนี้ แตะนะคะไม่ได้เท้าสะเอวนะคะ แตะค่ะ แตะเบาๆ ตรงเอวตรงหน้าท้องนี้นะคะ เราจบลงตรงนี้นะคะ ตรงที่เราโยกย้ายส่ายสะโพก ครั้งที่8แล้วมือซ้ายจับหมวก มือขวาแตะนี่นะคะ จากนั้นเนี่ยพอขึ้นท่าที่2เนี่ยนะคะ ขึ้นท่าที่2นี้เราจะ เปลี่ยนเป็นมือขวาจับหมวกค่ะ แล้วก็มือซ้ายแตะตรงนี้นะคะ มือขวาจับหมวกนะคะ แล้วก็ ก้าวชิด ก้าวชิดค่ะ เปลี่ยนเป็นมือซ้ายจับหมวกหมุนตัวค่ะ หมุนตัวนะคะ แล้วก็ก้าวชิดก้าวชิดค่ะ เปลี่ยนเป็นมือขวาจับหมวก มือซ้ายแตะนะคะ ไม่ต้องหมุนตัวนะคะ ตอนนี้ไม่หมุนตัวค่ะ ก้าวชิดก้าวชิด แล้วก็หมุนตัวเปลี่ยนมือซ้ายจับหมวกนะคะ ย่ำอยู่กับที่ค่ะนะคะ ให้เข้าจังหวะ จากนั้นเนี่ย อีกรอบหนึ่งนะคะ อีกรอบหนึ่งก็เป็น ก้าวเท้าไหนคะ ซ้ายค่ะ มือซ้ายจับหมวก มือซ้ายขาซ้ายก็ก้าวด้านนั้นค่ะ ก้าวชิดก้าวชิด แล้วก็หมุนตัวนะคะ หมุนตัวในระหว่างที่หมุนตัวเนี่ย ก็ต้องเปลี่ยนมือซ้ายมาจับหมวกด้วย ค่ะ แล้วก็ก้าวชิดก้าวชิดนะคะ เปลี่ยนเป็นมือ ซ้ายจับหมวกก้าวเท้าซ้ายก้าวชิดไม่หมุนตัวนะคะ ตอนนี้ก้าวชิดแล้วจากนั้นสลับเป็นมือขวาจับหมวก นะคะ แล้วก็ย่ำอยู่กับที่ให้เข้ากับจังหวะ ค่ะ มาทดลองกับเสียงเพลงรักริงโงกันเลยนะคะ ค่ะ อ้าวเพลงทำไมไม่มา ขออภัยใช้แต่โทรศัพท์ มาแล้วค่ะ นี่ค่ะท่าจบนะคะ ท่าจบท่าที่หนึ่งนะคะ พอท่าที่สอง เปลี่ยนมือค่ะ ก้าวชิดก้าวชิดหมุนตัว ชิด เปลี่ยนมือค่ะชิด
ค่ำคืนนี้มีจันทร์สวยส่องสกาวเมฆขาวพราวเรียงรายเห็นดาวเกลื่อนท้องนภานะ
ค่ะแล้วเราจะจบลงตรงที่
ใจหาย คนรักใครและไม่มาให้ชื่น
ทั้งสองมือจับหมวกนะคะ ค่ะ
ค่ำคืนนี้ไม่มีแม้แต่เงาเธอ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาต่อ ท่าที่3กันค่ะ
เธอกายเฝ้า